ค่ะสวัสดีค่ะพี่น้องชาวไทย เอฟ ซี น่ารักของคุณแม่ทุกท่านค่ะ ตื่นมาฟ้าสว่างบรรยากาศแดดแจ่มแดดจ้าค่ะ คุณแม่มีผ้าตัดเสื้อสวยงามนะคะ ค่ะสีนี้เป็นสีขาวขาวมุกค่ะ ขาวมุกก็เรียกขาวงาช้างก็เรียกค่ะ ขาวมุกนะคะ สองเมตรค่ะมีผ้าอยู่นี้อยู่ที่สี่เมตรนะคะกำมือของแม่ถือเนี่ยค่ะสี่เมตรสองเมตรเก้าร้อยบาทนะคะตัดเสื้อได้ตัวหนึ่งนะคะ ค่ะสองเมตรเก้าร้อยบาทตัดเสื้อได้ตัวหนึ่งค่ะเป็นไหมน้อยนะคะตัวนี้ค่ะเป็นไหมน้อยค่ะเนื้อละเอียดเนื้องามมากค่ะเนื้อสวยมากค่ะค่ะราคาอยู่ที่ สี่เมตรนี่ก็ หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะคะถ้ารับสี่เมตรนะคะ ค่ะที่คุณแม่ยกถือขึ้นมานี่ค่ะเป็นผ้าสี่เมตรนะคะ ค่ะถ้าเราแบ่งเอาสองเมตรคุณแม่ก็ขายให้นะคะเป็นขาวมุกนะคะ ค่ะราคาอยู่ที่ ค่ะ สี่เมตรนี่ค่ะ หนึ่งพันแปดร้อย นะคะถ้าสองเมตรเก้าร้อยบาทนะคะแบ่งเอานะคะค่ะเป็นผ้าตัดเสื้อค่ะเป็นสีขาวมุกนะคะ ค่ะสีขาวมุกในนี้มีอยู่สี่เมตรค่ะ ค่ะนี่ก็สองเมตรค่ะเป็นสีไอ ฟ้าเขียวนะคะ ค่ะเขาเรียกว่าฟ้าเขียวเขียวมิ้นค่ะ ค่ะเขียวมิ้นนะคะ รหัสแปดเขียวมิ้นค่ะ ค่ะฟ้าเขียวฟ้าเขียวเขียวมิ้นค่ะค่ะราคาอยู่ที่เก้าร้อยบาทนะคะ ค่ะมีอยู่สองเม็ดนะคะสีนี้นะคะมีอยู่สองเม็ดเก้าร้อยบาทค่ะ ค่ะเป็นเขียวมิ้นค่ะ ค่ะเป็นไหมน้อยนิ่มมากค่ะเป็นเงางามมากค่ะผ้าขึ้นเงาดีมากเลยค่ะเป็นไหมน้อยนะคะ ค่ะเขียวมิ้นค่ะราคาอยู่ที่เก้าร้อยบาทนะคะเป็นผ้าตัดเสื้อนะคะ ท่านชอบสีไหนมักสีไหนก็โทรทักคุณแม่ได้ค่ะคุณแม่ยินดีต้อนรับน้อมรับตอบทางไลน์ทุกท่านนะคะ ค่ะหนึ่งพัน เก้าร้อยบาทค่ะ หนึ่งพันไอไม่ใช่หนึ่งพันนะคะเก้าร้อยบาทนะคะสองเม็ดเก้าร้อยบาทค่ะ ค่ะสีเขียวมิ้นท์ค่ะรหัสแปดค่ะเขียวมิ้นท์ค่ะ ค่ะราคาเก้าร้อยบาทค่ะ อันนี้สีม่วงค่ะไอเป็นม่วงพระเทพนะคะ ค่ะราคาอยู่ที่เก้าร้อยบาทนะคะรหัสสี่นะคะเป็นผ้าตัดเสื้อนิ่มสลวยสวยงามมากค่ะ ค่ะเป็นผ้านิ่มมากค่ะเป็นผ้าไหมน้อยนะคะ ค่ะราคาอยู่ที่เก้าร้อยบาทสองเมตรนะคะเป็นผ้าตัดเสื้อค่ะเป็นสีม่วงอันนี้ค่ะม่วงพระเทพค่ะ ค่ะเก้าร้อยบาทค่ะม่วงพระเทพนะคะ ค่ะท่านมักผืนไหนชอบผืนไหนสีไหนก็โทรทักคุณแม่ได้ค่ะคุณแม่ยินดีต้อนรับทุกท่านน้อมรับตอบทางไลน์ทุกท่านนะคะ ค่ะเก้าร้อยบาทค่ะ ค่ะผืนนี้มีอยู่สี่เม็ดนะคะเป็นสี สีเขียวปีกแมงครับค่ะดูค่ะมันขัดเงาค่ะ ผ้าบันห่อว่าผ้ามันเหลื่อมนะคะผ้ามันเหลื่อมมันเหลื่อม ผ้าขึ้นเงาค่ะถ้าไอ้นี่อันนี้คือเรียกว่าผ้าขึ้นเงาค่ะ เส้นพื้นนี่ค่ะเป็นสีแดงแล้วก็ก็ตัดทอสีเขียวนะคะสอดกระสวยพุ่งนี่ค่ะเป็นสีเขียว ก็เลยเป็นสี เขียวปีกแมงครับค่ะมันจะขึ้นเงาค่ะดูค่ะมันจะขึ้นเงาฟุบฟับฟุบฟับอย่างนี้ค่ะ ค่ะราคาอยู่ที่เก้าร้อยบาทสองเม็ดเก้าร้อยบาทนะคะสี่เม็ดเนี่ยค่ะผ้านี้มีสี่เม็ดนะคะพันแปดนะคะ ค่ะเนื้องามมากค่ะเป็นสีเหลื่อมๆนะคะ ค่ะเป็นเงาค่ะดูค่ะมันจะขึ้นเงาค่ะ ค่ะเหมือนสีปีกแมงครับค่ะเหมือนเขียวปีกแมงครับนะคะ ค่ะราคาอยู่ที่เก้าร้อยบาทนะคะสองเม็ดนะคะเป็นผ้าตัดเสื้อรหัสสองนะคะ ค่ะเป็นเขียวออกเขียวปีกแมงครับค่ะค่ะนี่เส้นยืนมันจะเป็นสีเขียวแบบนี้ค่ะเส้นยืนนะคะไอเส้นพุ่งค่ะเส้นยืนอยู่ที่สีออกสีแดงค่ะมันก็เลยทอขัดกันขัดสีกันนะคะมันก็เลยออกขึ้นเงานะคะ ค่ะรหัสสองค่ะมันจะขึ้นเงาผ้ามีอยู่ที่ ค่ะแปดเม็ดไอสี่เม็ดนะคะ สี่เม็ดนี่อยู่ที่ราคา หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะคะถ้าสองเม็ดเก้าร้อยบาทเป็นตัดเสื้อที่ตัวหนึ่งนะคะสองเม็ดนะคะ ค่ะเขาเรียกว่าสีเขียวปีกแมงครับค่ะมันจะเป็นเงางามมากเลยค่ะขัดสีกันนะคะ ค่ะสัตว์ขัดสีสีเขียวปีกแมงครับค่ะ ค่ะราคาอยู่ที่ สองเม็ดเก้าร้อยบาทค่ะ อันนี้ก็เป็นสีฟ้าค่ะ สีฟ้านี่ค่ะมีอยู่สี่เม็ดนะคะ ค่ะสี่เม็ดพันแปดนะคะถ้าเอาสองเม็ดจะอยู่ที่เก้าร้อยบาทนะคะ ค่ะสองเม็ดเก้าร้อยบาทค่ะเป็นสีฟ้าค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนแจ่มทุกผืนค่ะนิ่มสลวยสวยทุกผืนค่ะนิ่มมากค่ะ ค่ะนิ่มมากนะคะ ค่ะผ้านิ่มค่ะอยู่ที่ราคา เก้าร้อยบาทสองเม็ดนะคะเป็นผ้าตัดเสื้อนะคะสวยงามมากค่ะค่ะเก้าร้อยบาทค่ะ ค่ะมักผืนไหนชอบผืนไหนทักได้ค่ะน้อมรับตอบทางไลน์ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะค่ะเก้าร้อยบาทนะคะเป็นสีฟ้านะคะ ค่ะสองเม็ดเก้าร้อยบาทค่ะถ้าสี่เม็ดอยู่ที่พันแปดนะคะ อันนี้สีแดงค่ะ ค่ะเป็นสีแดงนะคะแดงค่ะสดใสโดดเด่นแดงนะคะรหัสห้าค่ะ นี่ก็สองเม็ดค่ะเก้าร้อยบาทค่ะสองเม็ดเก้าร้อยบาทนะคะ ค่ะผ้าตัดเสื้อสีแดงค่ะ ค่ะสองเม็ดเก้าร้อยบาทค่ะ ค่ะสีแดงนะคะ ไอ้สีนี้ค่ะเป็นสี ค่ะสีนี้เขาเรียกว่าสี สีน้ำตาลค่ะสีน้ำตาลไหมนะคะ ค่ะราคาอยู่ที่ สองเมตรเก้าร้อยบาทนะคะต่อเสื้อตัวหนึ่งนะคะความยาวสองเมตรกว้างหนึ่งเมตรมาตรฐานนะคะ ค่ะความลึกนี่แหละค่ะผ้าหน้ากว้างค่ะ อยู่ที่ ค่ะนี่ก็อยู่ที่สี่เมตรนะคะที่คุณมือคุณแม่ถือนี่นะคะค่ะเรียกว่าสี สีน้ำตาลไหมค่ะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนเด่นทุกผืนนะคะเป็นผ้าไหมน้อยนะคะตัดเสื้อค่ะ ขึ้นเงางามมากค่ะเป็นผ้าเงานะคะ ค่ะมันจะขัดเงามากค่ะเป็นราศีค่ะผ้าไหมนี้จะสร้างราศีกับตัวของเขาเองนะคะเพราะว่ามันมาจากใยธรรมชาติค่ะ ใยธรรมชาตินี่ค่ะจะขึ้นเงาแบบนี้แหละค่ะนี่ค่ะเป็นสีน้ำตาลนะคะ ค่ะราคาอยู่ที่สองเม็ดเก้าร้อยบาทนะคะเป็นสีน้ำตาลค่ะเงามากค่ะค่ะผ้าขึ้นเงาขึ้นเงาค่ะมันเป็นไหมน้อยค่ะ ค่ะสีนี้เป็นออกโทนสี สีเขนะคะ ค่ะสีเหลืองเขค่ะ ค่ะราคาอยู่ที่เก้าร้อยบาทสองเม็ดนะคะเหลืองเขนะคะ ค่ะผ้านิ่มมากค่ะผ้าสวยขึ้นเงางามมากค่ะเก้าร้อยบาทนะคะ ค่ะสองเม็ดเก้าร้อยบาทสี่เม็ดอยู่ที่ หนึ่งพันค่ะสี่เม็ดอยู่ที่หนึ่งพันแปดร้อยบาทนะคะเป็นสีเหลืองเขนะคะ ค่ะนิ่มสลวยสวยทุกผืนค่ะราคาอยู่ที่ เก้าร้อยบาทค่ะ สองเม็ดนะคะเก้าร้อยบาทต่อเสื้อผืนหนึ่งนะคะเป็นสีเหลืองเขนะคะสวยนะคะสีเหลืองคล้ายๆสีของคุณแม่นี่เลยค่ะ ค่ะเหลืองเขค่ะผืนนี้ค่ะรหัสสิบหกนะคะเหลืองเขนะคะ ค่ะผืนนี้ออกสีแดงเลือดหมูค่ะ ค่ะเป็นแดงค่ะแดงแดงเลือดหมูนะคะแดง ค่ะแดงฉ่ำๆค่ะแดงเลือดหมูค่ะเขาเรียกว่าแดงเลือดหมูนะคะสองเม็ดค่ะเก้าร้อยบาทนะคะเป็นผ้าไหมน้อยกำมือเดียวนะคะ ค่ะเป็นเงางามมากค่ะ ค่ะสองเม็ดเก้าร้อยบาทนะคะผ้าตัดเสื้อค่ะราคาอยู่ที่ ค่ะเก้าร้อยบาทนะคะเป็นสีแดงเลือดหมูนะคะ ค่ะเงางามมากค่ะเป็นผ้าตัดเสื้อค่ะสองเม็ดเก้าร้อยบาทต่อเสื้อผืนหนึ่งความยาวสองเมตรกว้างหนึ่งเมตรนะคะ ค่ะยาวสองกว้างหนึ่งนะคะสองคูณหนึ่งนะคะค่ะสีนี้เป็นสีแดงเลือดหมูค่ะ ค่ะสองคูณหนึ่งค่ะ ผืนนี้ เป็นสีอันนี้ค่ะสีกากีนะคะ สวยนะคะรหัสสามค่ะสีกากีนะคะนิ่มมากค่ะผ้าเป็นเงางามมากค่ะ นิ่มสลวยสวยทุกผืนค่ะเป็นผ้า สีกากีนะคะขึ้นเงามากค่ะ ค่ะราคาอยู่ที่เก้าร้อยบาทนะคะ ค่ะเก้าร้อยบาทค่ะ สองเม็ดเก้าร้อยบาทต่อเสื้อตัวหนึ่งนะคะความยาวสองเมตรสองคูณหนึ่งนะคะ ค่ะได้เสื้อตัวหนึ่งค่ะเป็นผ้าตัดเสื้อนะคะสีนี้เป็นสีกากีค่ะ ค่ะสีนี้เป็นสีเหลืองอ่อนนะคะ ค่ะเหลืองอ่อนรหัสสิบเอ็ดค่ะเหลืองอ่อนสี่เม็ดนะคะในกำมือของคุณแม่นี่ค่ะมีสี่เม็ดนะคะ ค่ะสี่เม็ดพันแปดร้อยบาทนะคะถ้าสองเม็ดอยู่ที่เก้าร้อยบาทค่ะ สองเม็ดเก้าร้อยบาทนะคะหนึ่งพัน ค่ะหนึ่งพันแปดร้อยบาทนะเก้าบวกเก้าเป็นสิบแปดนะคะสี่เม็ดอยู่ที่พันแปดสองเม็ดเก้าร้อยบาทนะคะ ค่ะเป็นผ้าตัดเสื้อค่ะ ค่ะความยาวสองเมตรกว้างหนึ่งเมตรนะคะเป็นสองคูณหนึ่งค่ะเป็นผ้าหน้ากว้างค่ะตัดเสื้อได้ตัวหนึ่งนะคะ ค่ะราคาอยู่ที่ เก้าร้อยบาทค่ะสองเมตรนะคะเก้าร้อยบาทค่ะ ค่ะสีเหลืองอ่อนนะคะสวยค่ะผ้าเป็นเงางามมากเลยค่ะ อันนี้สีดำนะคะอันนี้ดำค่ะ ค่ะคุณแม่มีเกือบทุกสีนะคะที่เอามาเนี่ยค่ะนี่ค่ะผืนนี้สีดำค่ะ ค่ะท่านอยากออกใส่งานขาวดำก็โทรทักคุณแม่มาได้นะคะ สี่เม็ดนะคะในกำมือของคุณแม่ยกถือขึ้นมานี่ค่ะเป็นผ้าสี่เม็ดนะคะสีดำค่ะ ค่ะตัดเสื้อได้สองตัวค่ะได้ชุดหนึ่งนะคะ ค่ะและออกงานขาวดำได้ชุดหนึ่งค่ะ ค่ะราคาอยู่ที่พันแปดนะคะเก้าบวกเก้าเป็นสิบแปดสองเม็ด เก้าร้อยบาทค่ะสองเม็ดเก้าร้อยบาทนะคะ ค่ะผืนนี้สีโอรสออกโทนสีโอรสนิดหนึ่งนะคะเหลืองอมโอรสค่ะ ค่ะสวยงามมากค่ะท่านชอบสีไหนมากสีไหนก็โทรทักคุณแม่ได้นะคะ ค่ะผืนนี้เป็นสีออกโทนโอรสนิดหนึ่งเหลืองอมโอรสนะคะ ค่ะรหัสสิบสองค่ะ ค่ะมีอยู่สี่เม็ดนะคะ คุณแม่ยกขึ้นมานี่ค่ะสี่เม็ดค่ะแบ่งเอาสองเม็ดเก้าร้อยบาทต่อเสื้อผืนหนึ่งนะคะ ค่ะเป็นสีเหลืองอมโอรสนิดหนึ่งนะคะ ค่ะราคาอยู่ที่ เก้าร้อยบาทต่อเสื้อผืนหนึ่งนะคะ ค่ะท่านจะเอาเป็นชุดก็ได้ค่ะ ค่ะอยู่ที่เก้าร้อยบาทนะคะสองเม็ดนะคะ ค่ะสองเม็ดเก้าร้อยบาทค่ะ ค่ะสีสวยงามมากค่ะเป็นเงางามมากค่ะเป็นไหมน้อยค่ะ ค่ะไหมน้อยนะคะสีโอรสอมเหลืองนิดนึงค่ะ คล้ายๆสีเปลือกไข่โอ้คุณแม่พูดผิดนะคะ มาดูแล้วค่ะเป็นสีเปลือกไข่นะคะ รหัสสิบสองนี่ค่ะสีเปลือกไข่ เปลือกไข่อมเหลืองนิดนึงค่ะเพราะมันจะสั้นๆนะคะนะ ค่ะเปลือกไข่อมเหลืองนิดนึงนะคะเป็นรหัสสิบสองนะคะทักมาถ้าทักมาก็บอกว่า รหัสสิบสองก็ได้ค่ะท่านชอบสีไหนก็อันนี้แดงนะคะแดงผ่านไปแล้วค่ะตัวหนึ่งค่ะ ค่ะนี้แดงสดนะคะ ค่ะรหัสหกแดงสดค่ะสองเม็ดเก้าร้อยบาทค่ะต่อเสื้อผืนหนึ่งนะคะท่านชอบสีแดงก็โทรทักเข้ามานะคะ ค่ะผืนนี้สีเหลืองเขค่ะ ค่ะรหัสสิบห้าเนี่ยค่ะสีเหลืองเขนะคะ คุณแม่จะเอามาอย่างละสี่เม็ดนะคะเพราะว่าทักไปพื้นหนึ่งก็เหลือพื้นหนึ่งนะคะ สีเหลืองเขนี่ใส่แล้วจะทำให้ขาวผิวขาวผ่องใสนะคะ ค่ะเป็นสีเหลืองเขค่ะราคาอยู่ที่เก้าร้อยบาทนะคะต่อเสื้อตัวหนึ่งนะคะเก้าร้อยบาทค่ะ ค่ะเป็นสีเหลืองเขค่ะ เก้าร้อยบาทค่ะ ค่ะเก้าร้อยบาทต่อเสื้อตัวหนึ่งนะคะสีเหลืองเขนะคะ อันนี้สี ที่สิบสี่นะคะน่าจะเป็นสิบสี่ แป๊บเดียวนะคะเพราะว่าคุณแม่ขอเวลานอกค่ะ แอดมินเขาติดป้าย มันหลุด มันจะดูรหัสยากค่ะ อันนี้สีไอสีเนื้อนะคะ ค่ะออกเหลืองครีมครีมนิดหนึ่งนะคะเหลืองครีมนะคะผืนนี้นะคะ ค่ะรหัสสิบสี่นี่เหลืองครีมค่ะ ค่ะราคาเก้าร้อยบาทต่อเสื้อผืนหนึ่งนะคะสองเม็ดเก้าร้อยบาทถ้าสี่เม็ดหนึ่งพันแปดร้อยบาทนะคะ ค่ะเป็นสีเหลืองครีมค่ะผืนนี้นะคะ ค่ะเหลืองครีมค่ะดูตามภาพเลยนะคะ ท่านชอบสีไหนก็โทรทักคุณแม่มาได้ค่ะมีเกือบทุกสีนะคะนี่ค่ะเหลืองครีมค่ะ ค่ะราคาอยู่ที่ เก้าร้อยบาทต่อเสื้อผืนหนึ่งนะคะสองเมตรค่ะสองเมตรกว้างสองเมตรยาวสองเมตรกว้างหนึ่งเมตรเก้าร้อยบาทนะคะ ถ้ารับทั้งสี่เมตรก็พันแปดนะคะค่ะสีนี้เป็นสีเหลืองครีมค่ะ ค่ะสีเหลืองครีมนะคะสวยงามมากค่ะโดดเด่นมากค่ะ ค่ะเหลืองครีมก็สวยนะคะออร่ามากค่ะ ค่ะเหลืองครีมนะคะท่านโทรทักคุณแม่มาได้ค่ะเป็นไหมน้อยนะคะ ค่ะโทรทักเข้ามาได้ค่ะคุณแม่น้อมรับตอบทางไลน์ค่ะ ท้ายนี้ค่ะคุณแม่ขอขอบคุณพี่น้องชาวไทยที่ติดตามคุณแม่มาตลอดให้กำลังใจมาตลอดนะคะสุขภาพแข็งแรงอย่าเจ็บอย่าจนบุญรักษาพระคุ้มครองสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกป้องทุกท่านค่ะ